ครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาได้ลูกไม้ ลูกไม้ทรงกลีบเก้าชั้นอีกต้นหนึ่งนะครับเกสรแดง เรายังดูฟอร์มไม่ได้นะครับอ่านี่ นะครับ ลุงยาหักมาจาก เนี่ยครับดอกนี้ ลุงยาหักมาจากตรงนี้นะครับก็คือ นี่นะครับ จุดจุดนี้ที่ลุงยาเด็ดออกมาก็คือ แง้มกลีบออกมาดูนะครับว่าเขา ได้เก้าชั้นไหมก็คือนับกลีบนับทีละชั้นทีละชั้นปรากฏว่าได้เก้าชั้นนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นะครับ <laughs> กลีบลุงยาดัดลงมานะครับปกติเขาก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้บัวทั่วๆไปนะครับแต่ว่า วิธีการนับก็คือลุงยาดึงลงมาทีละชั้นทีละชั้นปรากฏว่าได้เก้าชั้นนะครับท่านผู้ชม ก็คือเราจะนับเนี่ยรอบรอบหนึ่งดึงลงมารอบหนึ่ง ทีละรอบนะครับก็คือได้เก้ารอบนั่นเองก็คือเก้าชั้นนะครับ กลีบเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าต้นนี้ สวย ทรงสวยแน่นอนนะครับดูจากดูจากกลีบแล้วก็คือกลีบเขา เหมือนกระทงแล้วก็กลีบเขาก็ท่าเสมอกันเสมอกันเลยนะครับเก้ากลีบ ปกติก็จะมีด้านในที่เล็กๆอันนี้ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับต้นนี้ กลีบเก้าชั้น นะครับ อ่านี่นะครับต้นนี้เลยนะครับลุงยาเด็ดมาจากตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับรอยใหม่ๆนะครับ <laughs> ดีใจครับดีใจ ได้ลูกไม้เก้าชั้นต้นที่อ่าสองนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกห้าวันเมื่อดอกนี้เข้าบานเรามาดูฟอร์มชัดๆเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ลุงยาใจร้อน รีบ แต่ว่า เกสรเขายังแคระแกนอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับเกสรเขายังแคระแกนอยู่ เกสรแดงชัดๆนะครับแดงเข้มๆเลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับต้นนี้เกสรเก้าชั้นลูกไม้ใหม่นะครับ ลุงยาปักป้ายไว้รหัส A รหัส A คือถ้าปักป้ายไว้เขาก็จะมีหัวต้นนี้มีมีต้นที่สองให้แบ่งแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือมีหัวนั่นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดู ต้น ลูกไม้เก้าชั้นที่ลุงยาผสมเกสรไว้นะครับ นะครับลูกไม้เก้าชั้นเกสรแฟนซี ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ลุงยาก็เอาไปเกสรจาก ดอกบานวันที่สามดอกนี้นะครับมาผสม นะครับเกสรแฟนซีก็คืออันนี้ติดเหลืองมา ติดเหลืองมาจุดหนึ่งแล้วก็ นอกนั้นก็จะแดงนะครับ ก็คือเกสรเราไม่สามารถระบุได้ว่า ดอกไหนจะเป็นยังไงนะครับ กลีบกลีบ เก้าชั้น นี่นะครับเราก็นับขึ้นไปหนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับ หก เจ็ดแปดเก้านับมือเดียวไม่ถนัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ฝักลุงยา ฝักนี้ติด ฝักนี้นะครับฝักนี้ฝักแรกฝักนี้ฝักแรกก็คือเกสรในตัวของเขาเองนะครับฝักแรกใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชม อีกประมาณสิบห้าวันก็จะเก็บได้นะครับฝักนี้นะครับ ฝักที่สอง ฝักที่สองก็จะเป็นฝักนี้นะครับ ฝักนี้ อ่ะนี่ฝักที่สองฝักที่สองนี้นำเกสรของ ลูกไม้สีม่วง สีม่วงมาผสมนะครับดอกนี้นะครับม่วงชมพูมาผสมส่วนฝักที่สาม ฝักที่สามเป็นเกสรของสี สีชมพูสีชมพูเกสรส้มนะครับ แล้วก็ฝักที่สี่ก็เป็นเกสรของสีชมพูเหมือนกันเกสรส้มนะครับ ฝักที่ห้าฝักฝักที่ห้าฝักนี้ก็เป็น เกสรชมพูเหมือนกันที่เอามาผสมกันครับส่วนฝักนี้ฝักที่หก จะเป็นเกสรของฝักนี้นะครับก็คือผสมในตัวของเขานะครับ นะครับก็จะ ไว้แค่หกฝักเท่านั้นนะครับเพราะว่า หลายฝักแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฝักเขาก็จะไม่โตนะครับเอาแค่หกฝักเท่านั้นนะครับสำหรับ ลูกไม้เกสรแฟนซีนะครับ ตอนนี้ลุงยาให้ราคาอยู่ที่หมื่นนึงนะครับก็คือเดือนหน้าประมาณวันที่สิบ วันที่สิบเมื่อลุงยาเก็บฝักหมดแล้วก็จะ ขายเลยนะครับแบ่งขายเลยนะครับตรงนี้มีต้นเดียวเท่านั้นนะครับไส้เกสรแฟนซี ลูกไม้ต้นที่สองก็คือต้นแรกยังอยู่นะครับต้นนี้ต้นที่สอง ส่วนต้นนี้จะเป็น ชมพูอ่อนหวานๆนะครับทรงกลีบทรงกลีบเยอะอยู่นะครับเจ็ดชั้น เจ็ดชั้นขึ้นไปนะครับอันนี้ดอกบานวันที่ สามนะครับสามหรือสองนี่นะครับ อันนี้พรุ่งนี้ดอกบานนะครับ เกสรหวานๆเย็นๆอ่ะ กลีบกลีบหวานๆกลีบเย็นๆนะครับแล้วก็ตัดกับเกสร สวยมากนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูสี สีม่วงชมพูนะครับ อ่ะม่วงชมพูหรือน้ำเงินนั่นเองนะครับ อ่าน้ำเงินด้านนอก เข้มๆน้ำเงินแล้วก็เกสรแดงๆสีแดงๆชัดๆนะครับ อ่าต้นนี้ไม่น่าจะติดฝักนะครับ ลุงยาไม่ได้ผสมเพราะว่าไม่น่าจะติดฝัก อ่ายังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าลุงยาเพิ่งจะเสริมดินเข้าไปนะครับใบใบเพิ่งจะเริ่มใหญ่ อ่าดอกดอกยังเบี้ยวๆอยู่นะครับน่าจะดอกนี้ถึงจะสมบูรณ์นะครับ อันนี้ดอกบานวันที่สามครับดอกนี้ดอกนี้บานวันแรกนะครับนะครับยังเช้าอยู่ สวยไหมครับตัดกันเลยนะ ต้นนี้ถือว่าสวย <laughs> ตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะครับท่านผู้ชม ลุงยาดูดูฟอร์มอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะทำหัวนะครับนะครับ สีสวยมากนะครับท่านผู้ชม ม่วงชมพูนะครับ หรือน้ำเงินนั่นเองนะครับท่านผู้ชม สีสวยมากนะครับ ส่วนต้นนี้สีม่วงอ่อนๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูในวันที่สามนะครับ ต้นนี้ลุงยามไม่ได้เสริมดินนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูนี่ดอกดอกที่สามนะครับท่านผู้ชมก็คือออกไปสองดอกแล้ว ลุงยาเพิ่งจะเสริมดินเข้าไปครับใบเพิ่งจะเริ่มโต นะครับ เราจะดูดอกต่อไปนะครับ ดอกนี้ก็ยังไม่น่าจะ สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ดู จากสภาพต้นแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ต่อเขาใหญ่ๆอีกหน่อยนะครับต้นนี้ชมพูนะครับไส้เกสรสีส้ม ต่อไปก็จะเป็น สีชมพูเกสรส้มเหมือนกันนะครับ ดูดูฟอร์มโตอีกนิดนะอันนี้ดอกบานวันที่สามนะครับท่านผู้ชม ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับเนี่ยครับใบยังเล็กอยู่ ก็คือดอกเขาออกดอกนั่นเองนะครับก็คือ ออกดอกไม้เห็นก่อนนะครับ แต่ยังดูฟอร์มไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็น อดอกใหญ่ ต้นยังเล็กอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ๆฟอร์มดอกใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ลูกไม้เกสรแฟนซีต้นแรกที่ลุงยาได้นะครับต้นนี้ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม ต้นแรกนี้กลีบเขาเจ็ดกลีบนะครับ ขายเจ็ดพันนะครับต้นนี้นะครับเกสรแฟนซีนะครับต้นแรกเลย กลีบเจ็ดกลีบ อ่ะ ต้นนี้คือความหวังที่ลุงยาได้นะครับเก้ากลีบเก้าชั้นต้น ลูกไม้ใหม่นะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์เรา อีกห้าวันอีกสามถึงห้าวันเรามาดูดอกนี้กันนะครับ <laughs> ดอกนี้ใจร้อนแกะดูแกะดูก่อนเลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ก็ลูกไม้ตอนนี้ก็ยังยังมีเยอะนะครับท่านผู้ชม นะครับ ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ที่ว่ากลีบปกตินี่ลุงยาขาขายนะครับแบ่งขายนะครับ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกไม้ใหญ่ยักษ์นะครับเนี่ยครับเพิ่งดอกแรกนะครับ ตอยังไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวรอให้ตอเขาใหญ่ๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นกลีบ ทรงดอกมะลิ นะครับ ฮะเปลี่ยนสีในวันที่สามนะครับท่านผู้ชม นะครับ สไตล์ก็คือเขาจะปริออกมาตั้งแต่ดอกแรกนะครับดอกดกนะครับ นะครับทักเข้ามานะครับที่ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด มีหลายต้นนะครับสำหรับทรงนี้เลย นะครับ